นกอีกแล้วคู่ชิงชนะเลิศมาแล้วอิสลามวิทยาลัยกับทางด้านเจ้าของทีมรายการ DIDIER Summer Cup สองพันยี่สิบสาม บางอาทิตย์เลย
ครับ ไปครับคู่ชิงชนะเลิศครับทางด้านของอิสลามวิทยาลัยประเทศไทยและยัดเลยวันนี้ก็ เอา โก้โก้โก้ เป็นทางด้านของอิสลามวิทยาลัยประเทศไทยครับเปิดประตูแรกให้กับทางด้านของโรงเรียนตัวเองไปก่อนครับหนึ่งประตูศูนย์ครับ เอาครับพาบอลขึ้นมาครับสำหรับของวัดวัดเบญจมาบพิตรครับ ไหลบอลออกด้านขวาไหลคืนมาตั้งกันใหม่ครับและยกข้ามมาจังหวะนี้ยังได้บอลอยู่ครับแต่วัดเบญแล้วเข้าซ้ายยัดเลยตรงนี้ยังไม่ผ่านหน้าทางเจ็บไปแล้วยิงซ้ำเรียบ เรียบ เรียบ เรียบร้อยครับหนึ่งประตูหนึ่งครับสำหรับของโรงเรียนวัดเบญจมาบพิตรครับ โอ้ย มาแล้วตีเสมอได้เร็วเหมือนกันครับสำหรับทางด้านของนี่ครับวัดเป็นโรงเรียนวัดเบญจมาบพิตรครับ โอ้หรือว่าคู่นี้เขาจะจบด้วยการเสมอและโดนจุดโทษครับโดนลูกโทษหรือจุดโทษครับก็เป็นได้นะแหมกินกันไม่ลงครับแล้วนี่ครับว่าเบญจมาบพิตรบอกว่าไม่เอาจุดโทษผมไม่เอาจุดโทษแล้วยิงยาลูกนี้ก็เรียบ เรียบ เรียบ สองประตูหนึ่งครับเป็นหน้าโรงเรียนมัธยมวัดเบญจมาบพิตรครับแซงขึ้นนำทางอิสลามวิทยาลัยประเทศไทยไปเรียบร้อยแล้ว ได้กินแล้วครับนะกาแฟแล้วจังหวะนี้โอ้มาดูกันหน่อยแล้วจะยัดมาอย่างเคลียร์เคลียร์เคลียร์ไม่เคลียร์และให้มาเลยโอ้โหอย่างดักมาได้ครับสำหรับด้านของอิสลามวิทยาลัยประเทศไทยแล้ววิ่งแข่งมาจังหวะนี้เอาจ้าไม่มีอะไรจะเสียจ้าแล้วยกข้ามมาแล้วมงแล้วก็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 โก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  เป็นทางด้านของนี่ครับอิสลามวิทยาลัยประเทศไทยครับมงทำประตูตีเสมอในช่วงท้ายเกมแบบนี้ให้กับทางด้านของ ยักษ์เขียวฝั่งต้น อ๋อ เอาแล้วครับสำหรับทั้งสองโรงเรียนตอนนี้ครับให้กำลังใจส่งกำลังใจลงแรงใจแรงเชียร์และยิงลูกนี้มายังตามเซฟไม่ได้สำหรับผู้รักษาประตูแล้วคว้างยาวๆมาพี ดยังมงนี้มาได้แล้วเป็นวัดเบญจมาพิทยาพาบอลมาที่โกโก้โกแล้วโกโก้ไหลมาหลุดแล้วก็แล้วก็แล้วก็โกโก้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 โก โอ้ต้องบอกว่านอกจากจะมีมาม่าแล้วก็ดราม่าสุดๆในคู่นี้สำหรับโรงเรียนมัธยมวัดเบญจมบพิตรโอ้ออกนำทางด้านของ อิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทยไปอีกครั้งหนึ่งครับแม่ เราบอกว่าเวลาเวลาตอนนี้เหลือไม่ถึงเหลือไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วจะได้อีกสักลูกหนึ่งหรือเปล่าครับสำหรับด้านของอิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทยจะตีเสมอได้หรือเปล่าครับเอาครับเอาครับเอาส่งกำลังใจส่งใจใจแรงเชียร์มาแล้วไปต่อในวันนี้มาแล้วเวียง
ดูกับจังหวะวิต่อวิวิต่อวิเวลาต่อเวลาวิต่อวิเวลาต่อเวลาเดินมาต่อต่อยกตะโกนของมันจังหวะจะปิดปิดเข้าทาง
ไอ้เจ้าตั้นถามว่าประตูวัดเป็นเหนียวจังครับเหนียวทุกคนครับที่ไม่ใช่เจ้าตั้น จริงๆไอ้ตั้นมันเหนียวนะเพราะมันไม่เสียประตูเลยมันไม่ได้ลงเลยแล้วก็ เป็นนั่น โรงเรียนวัดเบญจมบพิตรครับ คว้าแชมป์ในการแข่งขัน DIDIER Summer Cup สองพันยี่สิบสาม รุ่นอายุไม่เกินสิบสามปีเป็นที่เรียบร้อย โอ้คว้าเงินรางวัลรวม กว่า หนึ่งหมื่น บาทพร้อมถ้วยรางวัลทรงคุณค่าครับ จบเรียบร้อยครับสำหรับในคู่ชิงชนะเลิศรุ่นอายุไม่เกินสิบสามปี